ห้า ข้อดีที่มีอยู่ในตัวฉัน สวัสดีค่ะ ครูเอม มณิชญา ณ ลำปางนะคะ วันนี้เอ็มจะมาแชร์ ห้า ข้อดีที่มีอยู่ในตัวเอ็มค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เอ็มเป็นคนมีความรักค่ะ เอ็มรักตัวเอง เอ็มจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองมีความทุกข์ค่ะ เอ็มจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณหน้าตาสุขภาพอะไรเงี้ย คืออะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความสุข เอ็มจะทำนะคะ และเอ็มก็ยังรักครอบครัวค่ะทุกคน เอ็มรักพ่อรักแม่รักลูก คือทุกคนในครอบครัวเอ็มจะดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี เอ็มรักเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างในสังคมเอ็มนะคะ ใครก็ตามที่เป็นเพื่อนเอ็ม เอ็มรักหมดเลยค่ะ เพราะการที่เราให้ความรักกับใครไปแล้วนะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะ เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมาเช่นกันนะคะ ข้อสองนะคะ เอ็มมีความซื่อสัตย์ค่ะ เอ็มจะซื่อสัตย์ในตัวต่อตัวเอง ต่องานที่ทำ ต่อครอบครัวนะคะ และเอ็มจะรับผิดชอบในสิ่งที่เราตัดสินใจทำไปแล้ว สิ่งที่เราได้รับมอบหมายคือ เมื่อเรามีความซื่อสัตย์ เราจะทำงานของเราให้เต็มที่เลยค่ะ ข้อสามนะคะ เอ็มมีความจริงใจค่ะ การให้ความจริงใจนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เอ็มจะไม่เสแสร้ง เราจะไม่คิดลบกับใครนะคะ เมื่อเรามีการคิดบวกแล้ว เราให้ความจริงใจกับใครไปแล้วนะคะ ความจริงใจนั้นก็จะกลับมาหาเราเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนลองเอาไปทำดูนะคะ และข้อต่อมานะคะ ข้อสี่นะคะ เอ็มชอบช่วยเหลือค่ะ เพราะการที่ช่วยเหลือคือการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น ถ้ามันไม่เกินกำลังของเอ็มนะคะ เอ็มมีความสามารถด้านไหนนะคะ และถ้าเขามีความต้องการให้เราไปช่วยเหลือเขา ไม่ว่าจะเรื่องการทำงานที่โรงเรียนนะคะ ช่วยเหลือคุณครูทำงานต่างๆ แล้วก็การทำธุรกิจอะไรต่างๆของเอ็มนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้แบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ เอ็มจะทำให้เต็มที่ และเอ็มจะให้ด้วยความจริงใจเช่นกันค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เอ็มมีความชอบที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ จะทำให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะเอ็มอะอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต เอ็มจึงต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ตรงไหนที่เรายังบกพร่อง ตรงไหนที่เรายังไม่เก่ง เอ็มจะเข้าไปเรียนรู้ และเคล็ดลับของเอ็มนะคะ เอ็มเรียนรู้ร่วมกับคนสำเร็จด้วยค่ะ ทุกคนคะ ในวันนี้นะคะ ห้า ข้อดีของเอ็มอาจจะเป็น ห้า ข้อดีของใครหลายๆคนเช่นกันนะคะ วันนี้ทุกคนลองกลับมาคุยมารีมายกับตัวเองดูซิว่า ห้า ข้อดีของทุกคนคืออะไรนะคะ ลองชื่นชมตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไร การที่เราชื่นชมตัวเอง การที่เราบอกข้อดีของตัวเอง พูดให้ตัวเองฟังบ่อยๆ ทุกคนเชื่อไหม พลังแห่งการดึงดูด เราก็จะได้รับสิ่งดีๆนั้นกลับมาเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ